สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังค่ะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่อง nummafhak กันค่ะอย่าลืมนะคะเข้ามาชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะสำหรับเรื่องที่จะนำมาฝากกันในตอนนี้นั้นนะคะยังคงเป็นเรื่องของพระอัครสาวิกาพระปชาบดีโคตมีเถรีซึ่งในตอนที่แล้วนั้นนะคะพระองค์เนี่ยได้ไปทูลขอบวชกับพระพุทธเจ้าถึง3ครั้งแต่พระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ทรงอนุญาตพระอานนท์ค่ะมาเจอพระองค์ไปยืนมองพระพุทธเจ้าอยู่นะคะทราบเรื่องเข้าก็เลยรับอาสาว่าจะไปทูลขอให้นะคะมาถึงตอนนี้ก็ฟังกันต่อนะคะ พระอานนทเถระทูลขออนุญาตให้สตรีบวชได้ต่อพระศาสดาถึง3ครั้งครั้งนั้นค่ะท่านพระอานนท์เนี่ยเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถวายบังคมนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งแล้วกราบทูลว่าพระพุทธเจ้าข้าพระนางมหาปชาบดีโคตมีนั้นมีพระบาททั้งสองพองมีพระวรกายเกลือกกลั้วด้วยธุลีมีทุกข์เสียพระทัยมีพระพักตร์นองด้วยน้ำพระเนตรประทับยืนกันแสงอยู่ที่ซุ้มพระทวารภายนอกด้วยน้อมพระทัยว่าพระผู้มีพระภาคไม่ทรงอนุญาตให้สตรีออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิต ในพระธรรมวินัยที่พระตถาคตประกาศแล้วขอประทานวโรกาสขอสตรีสามารถออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตได้เถิดพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคตรัสห้ามว่าอย่าเลยอานนท์เธออย่าชอบใจการที่สตรีออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตในธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศแล้วเลย แม้ครั้งที่สองและครั้งที่สามที่ท่านพระอานนท์ได้กราบทูลอ้อนวอนต่อพระผู้มีพระภาคแต่พระองค์ก็ยังทรงห้ามเสียทั้งสามครั้งพระอานนท์ทูลขออนุญาตโดยอ้างเหตุผลแห่งความสามารถของสตรีลำดับนั้นท่านพระอานนท์ได้มีความคิดดังนี้ว่าพระผู้มีพระภาคไม่ทรงอนุญาตให้มาตุคามออกบวชเป็นบรรพชิตในธรรมวินัยที่พระตถาคตทรงประกาศแล้วผิฉะนั้นเราพึงทูลขอพระผู้มีพระภาคให้มาตุคามออกบวชเป็นบรรพชิตในธรรมวินัยที่พระตถาคตทรงประกาศแล้วโดยปริยายอื่นท่านพระอานนท์จึงได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ มาตุคามออกบวชเป็นบรรพชิตในธรรมวินัยที่พระตถาคตทรงประกาศแล้ว สามารถจะทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผล สกทาคามิผล อนาคามิผล หรืออรหันตผลได้หรือไม่พระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูก่อนอานนท์มาตุคามออกบวชเป็นบรรพชิตในธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศแล้ว สามารถทำให้แจ้งแม้โสดาปัตติผล สกทาคามิผล อนาคามิผล อรหันตผลได้ พระอานนทเถระทูลว่าพระพุทธเจ้าข้าถ้าสตรีออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตในพระธรรมวินัยที่พระตถาคตประกาศแล้ว สามารถเพื่อทำให้แจ้งแม้ซึ่งโสดาปัตติผล สกิทาคามิผล อนาคามิผล อรหันตผลได้ พระพุทธเจ้าข้า พระนางมหาปชาบดีโคตมี พระมาตุฉาของพระผู้มีพระภาค ทรงมีอุปการะมาก ทรงประคับประคองเลี้ยงดู ทรงถวายขีรธารา เมื่อพระชนนีสวรรคต ได้ให้พระผู้มีพระภาคเสวยขีรธารา ขอประทานวโรกาสขอสตรีพึงได้การออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิต ในพระธรรมวินัยที่พระตถาคตประกาศแล้วพระพุทธเจ้าข้าทรงกำหนดครุธรรม8ประการเป็นเงื่อนไข พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่าดูก่อนอานนท์ถ้าพระนางมหาปชาบดีโคตมีทรงรับครุธรรม8ประการนั่นแหละเป็นอุปสมบทของพระนางคือ 1. ภิกษุณีอุปสมบทแล้ว100 ปีต้องกราบไหว้ลุกรับทำอัญชลีกรรมสามีจิกรรมแก่ภิกษุที่อุปสมบทในวันนั้นทำแม้นี้ภิกษุณีต้องสักการะเคารพนับถือบูชาไม่ละเมิดตลอดชีวิต 2. ภิกษุณีไม่พึงอยู่จำพรรษาในอาวาสที่ไม่มีภิกษุ ทำแม้นี้ภิกษุณีต้องสักการะเคารพนับถือบูชาไม่ละเมิดตลอดชีวิต 3. ภิกษุณีต้องหวังธรรม2ประการคือถามวันอุโบสถ1เข้าไปฟังคำสั่งสอน1จากภิกษุสงฆ์ทุกกึ่งเดือนทำแม้นี้ภิกษุณีต้องสักการะเคารพนับถือบูชาไม่ละเมิดตลอดชีวิต 4. ภิกษุณีอยู่จำพรรษาแล้วต้องปวารณาในสงฆ์สองฝ่ายโดยสถานทั้งสามคือโดยได้เห็นโดยได้ยินหรือโดยรังเกียจทำแม้นี้ภิกษุณีต้องสักการะเคารพนับถือบูชาไม่ละเมิดตลอดชีวิต 5. ภิกษุณีต้องทำที่หนักแล้วต้องประพฤติปักขมานัตในสงฆ์สองฝ่ายทำแม้นี้ภิกษุณีต้องสักการะเคารพนับถือบูชาไม่ละเมิดตลอดชีวิต 6. ภิกษุณีต้องแสวงหาอุปสัมปทาในสงฆ์สองฝ่ายเพื่อสิกขามานาผู้มีสิกขาอันศึกษาแล้วในธรรม6ประการครบ2ปีแล้วธรรมแม้นี้ภิกษุณีต้องสักการะเคารพนับถือบูชาไม่ละเมิดตลอดชีวิต 7. ภิกษุณีไม่พึงด่าบริภาษภิกษุโดยปริยายอย่างใดอย่างหนึ่งธรรมแม้นี้ภิกษุณีต้องสักการะเคารพนับถือบูชาไม่ละเมิดตลอดชีวิต 8. ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปปิดทางไม่ให้ภิกษุณีทั้งหลายสอนภิกษุเปิดทางให้ภิกษุทั้งหลายสอนภิกษุณีธรรมแม้นี้ภิกษุณีต้องสักการะเคารพนับถือบูชาไม่ละเมิดตลอดชีวิตดูก่อนอานนท์ก็ถ้าพระนางมหาปชาบดีโคตมียอมรับครุธรรม8ประการนี้ข้อนั้นแหละจงเป็นอุปสัมปทาของพระนางพระอานนทเถระทูลเรื่องครุธรรม8ประการต่อพระนางมหาปชาบดีโคตมีครั้งนั้นท่านพระอานนท์รับทราบครุธรรม8ประการที่พระผู้มีพระภาคทรงบัญญัติแล้วเข้าไปหาพระนางมหาปชาบดีโคตมีชี้แจงว่าถ้าพระนางยอมรับครุธรรม8ประการข้อนั้นแหละจะเป็นอุปสัมปทาของพระนางพระนางมหาปชาบดีโคตมีกล่าวว่าข้าแต่ท่านพระอานนท์ดิฉันยอมรับครุธรรม8ประการนี้ไม่ละเมิดตลอดชีวิตเปรียบเหมือนหญิงสาวหรือชายหนุ่มที่ชอบการแต่งกายเมื่ออาบน้ำสระเกล้าแล้วได้พวงอุบลพวงมะลิหรือพวงลำดวนมาแล้วก็พึงประคองรับด้วยมือทั้งสองตั้งไว้เหนือเศียรเกล้าฉะนั้นเหตุให้พรหมจรรย์ไม่ตั้งอยู่นานครั้งนั้นท่านพระอานนท์เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถวายบังคมนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งแล้วได้กราบทูลว่าพระพุทธเจ้าข้าพระนางมหาปชาบดีโคตมียอมรับครุธรรม8ประการแล้วพระมาตุฉาของพระผู้มีพระภาคอุปสมบทแล้วพระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูก่อนอานนท์ก็ถ้าสตรีจักไม่ได้ออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตในธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศแล้วพรหมจรรย์จักตั้งอยู่ได้นานสัทธรรมจะพึงตั้งอยู่ได้ตลอดพันปีก็เพราะสตรีออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตในธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศแล้วบัดนี้พรหมจรรย์จักไม่ตั้งอยู่ได้นานสัทธรรมจักตั้งอยู่ได้เพียง500ปีเท่านั้นดูก่อนอานนท์สตรีได้ออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตในธรรมวินัยใดธรรมวินัยนั้นเป็นพรหมจรรย์ไม่ตั้งอยู่ได้นานเปรียบเหมือนตระกูลเหล่าใดตระกูลหนึ่งที่มีหญิงมากมีชายน้อยตระกูลเหล่านั้นถูกพวกโจรผู้ลักทรัพย์กำจัดได้ง่าย อีกประการหนึ่งเปรียบเหมือนหนอนขยอกที่ลงในนาข้าวสาลีที่สมบูรณ์นาข้าวสาลีนั้นไม่ตั้งอยู่ได้นานอีกประการหนึ่งเปรียบเหมือนเพลี้ยที่ลงในไร่อ้อยที่สมบูรณ์ไร่อ้อยนั้นไม่ตั้งอยู่ได้นาน ดูก่อนอานนท์บุรุษกั้นทำนบแห่งสระใหญ่ไว้ก่อนเพื่อไม่ให้น้ำไหลไปแม้ฉันใดเราบัญญัติครุธรรม8ประการแก่ภิกษุณีเพื่อไม่ให้ภิกษุณีละเมิดตลอดชีวิตฉันนั้นเหมือนกันพุทธานุญาตให้อุปสมบทภิกษุณีครั้งนั้นพระมหาประชาบดีโคตมีเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถวายบังคมให้ยืนณที่ควรส่วนข้างหนึ่งลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคทรงชี้แจงให้พระนางประชาบดีโคตมีเห็นแจ้งสมาทานอาหารร่าเริงด้วยธรรมิกถาแล้วทีนั้นพระนางมหาประชาบดีโคตมีจึงถวายบังคมพระผู้มีพระภาคทำประทักษิณกลับไปลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคทรงนำเหตุที่เกิดขึ้นมาบัญญัติเป็นพระพุทธานุญาตโดยทรงมีรับสั่งพระภิกษุทั้งหลายว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราอนุญาตให้ภิกษุทั้งหลายอุปสมบทภิกษุณีเหล่าพระภิกษุณีเข้าใจการอุปสมบทของพระมหาประชาบดีโคตมีคลาดเคลื่อนเมื่อได้ทรงมีพระพุทธบัญญัติอย่างนั้นแล้วเหล่าสตรีอื่นก็ได้อุปสมบทโดยพระภิกษุเป็นพระภิกษุณีตามที่มีพระพุทธานุญาตต่อมาภิกษุณีเหล่านั้นได้กล่าวกับพระมหาประชาบดีโคตมีว่าพระแม่เจ้ายังไม่ได้อุปสมบทแต่พวกดิฉันอุปสมบทแล้วเพราะพระผู้มีพระภาคทรงบัญญัติไว้อย่างนี้ว่าภิกษุทั้งหลายพึงให้อุปสมบทภิกษุณีครั้นกล่าวอย่างนั้นแล้วภิกษุณีทั้งหลายประพฤติรังเกียจอยู่ย่อมไม่ทำอุโบสถไม่ทำปวารณาร่วมกับพระนางเลยลำดับนั้นพระมหาประชาบดีโคตมีเข้าไปหาท่านพระอานนท์อภิวาทแล้วได้ยืนณที่ควรส่วนข้างหนึ่งแล้วกล่าวว่าท่านพระอานนท์ภิกษุณีเหล่านั้นพูดกับดิฉันอย่างนี้ว่าพระแม่เจ้ายังไม่ได้อุปสมบทแต่พวกดิฉันอุปสมบทแล้วเพราะพระผู้มีพระภาคทรงบัญญัติไว้อย่างนี้ว่าภิกษุทั้งหลายพึงให้อุปสมบทภิกษุณีครั้งนั้นท่านพระอานนท์เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถวายบังคมนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งแล้วกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาคพระศาสดาทรงสดับคำของท่านพระอานนท์แล้วจึงตรัสว่าครุธรรม8ประการเราให้แล้วแก่พระนางมหาประชาบดีโคตมีเราเองเป็นอาจารย์เราเองเป็นอุปชายะของพระนางดูก่อนอานนท์พระมหาประชาบดีโคตมีรับครุธรรม8ประการแล้วในการใดพระนางชื่อว่าอุปสมบทแล้วในการนั้นทีเดียวชื่อว่าความรังเกียจในพระขีณาสพทั้งหลายผู้เว้นแล้วจากทุจริตทั้งหลายมีกายทุจริตเป็นต้น อันเธอทั้งหลายไม่ควรทำพระพุทธเจ้าไม่ทรงอนุญาตพรที่พระเถรีทูลขอครั้งนั้นพระมหาประชาบดีโคตมีเข้าไปหาท่านพระอานนท์อภิวาทได้ยืนณที่ควรส่วนข้างหนึ่งแล้วกล่าวว่าท่านพระอานนท์ดิฉันจะทูลขอพรอย่างหนึ่งกับพระผู้มีพระภาคว่าขอประทานพระวโรกาสพระพุทธเจ้าข้าขอพระผู้มีพระภาคพึงทรงอนุญาตการกราบไหว้การลุกรับการทำอัญชลีกรรมสามีจิกรรมแก่ภิกษุและภิกษุณีตามลำดับผู้แก่ครั้งนั้นท่านพระอานนท์เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถวายบังคมนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งแล้วกราบทูลเรื่องดังกล่าวแด่พระผู้มีพระภาคพระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูก่อนอานนท์ข้อที่ตถาคตจะอนุญาตการกราบไหว้การลุกรับการทำอัญชลีกรรมสามีจิกรรมแก่มาตุคามนั้นมิใช่ฐานะมิใช่โอกาสเพราะพวกอัญญเดรัจฉีที่มีธรรมอันกล่าวไม่ดีแล้วเหล่านี้ยังไม่กระทำการกราบไหว้การลุกรับอัญชลีกรรมสามีจิกรรมแก่มาตุคามก็ฉะไหนเล่าตถาคตจักอนุญาตการกราบไหว้การลุกรับอัญชลีกรรมสามีจิกรรมแก่มาตุคามครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคทรงธรรมิกถาในเพราะเหตุเป็นข้ามูลนั้นในเพราะเหตุแรกเกิดนั้นแล้วรับสั่งกับภิกษุทั้งหลายว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุไม่พึงทำการกราบไหว้การลุกรับอัญชลีกรรมสามีจิกรรมแก่มาตุคามรูปใดทำต้องอาบัติทุกกฎพระมหาประชาบดีโคตมีทูลถามถึงสิกขาบท ครั้งนั้นพระมหาประชาบดีโคตมีเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถวายบังคมได้ยืนณที่ควรส่วนข้างหนึ่งแล้วกราบทูลว่าพระพุทธเจ้าข้าสิกขาบทของภิกษุณีเหล่านั้นใดที่ทั่วถึงภิกษุพวกหม่อมฉันจะปฏิบัติในสิกขาบทเหล่านั้นอย่างไรพระพุทธเจ้าข้าพระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูก่อนโคตมีสิกขาบทของภิกษุณีเหล่านั้นใดที่ทั่วถึงภิกษุพวกเธอจงศึกษาในสิกขาบทเหล่านั้นดุจภิกษุทั้งหลายศึกษาอยู่ฉะนั้นพระมหาประชาบดีโคตมีพระพุทธเจ้าข้าก็สิกขาบทของภิกษุณีเหล่านั้นใดที่ไม่ทั่วถึงภิกษุพวกหม่อมฉันจะขอปฏิบัติในสิกขาบทเหล่านั้นอย่างไรพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูก่อนโคตมีสิกขาบทของภิกษุณีเหล่านั้นใดที่ไม่ทั่วถึงภิกษุพวกเธอจงศึกษาในสิกขาบทเหล่านั้นตามที่เราบัญญัติไว้แล้วพระนางมหาประชาบดีโคตมีทรงบรรลุพระอรหันต์ สมัยนั้นพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณกุตาคารศาลาป่ามหาวันใกล้พระนครเวสาลี ครั้งนั้นแลพระนางมหาประชาบดีโคตมีเสด็จเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับถวายบังคมแล้วประทับยืนณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้วได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญขอประทานพระวโรกาสขอพระผู้มีพระภาคทรงแสดงธรรมโดยย่อแก่หม่อมฉันซึ่งหม่อมฉันได้ฟังแล้วจะพึงเป็นผู้หลีกออกจากหมู่อยู่ผู้เดียวไม่ประมาทมีความเพียรมีใจเด็ดเดี่ยวอยู่เถิดพระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูก่อนโคตมีท่านพึงรู้ธรรมเหล่าใดว่าธรรมเหล่านี้เป็นไปเพื่อความกำหนัดไม่เป็นไปเพื่อความคลายกำหนัดเป็นไปเพื่อประกอบสัตว์ไว้ไม่เป็นไปเพื่อพรากสัตว์ออกเป็นไปเพื่อสั่งสมกิเลสไม่เป็นไปเพื่อไม่สั่งสมกิเลสเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มักมากไม่เป็นไปเพื่อความเป็นผู้มักน้อยเป็นไปเพื่อความไม่สันโดษไม่เป็นไปเพื่อความสันโดษไปเพื่อความคลุกคลีด้วยหมู่คณะไม่เป็นไปเพื่อความสงัดเป็นไปเพื่อความเกียจคร้านไม่เป็นไปเพื่อปรารภความเพียร เป็นไปเพื่อความเป็นคนเลี้ยงยากไม่เป็นไปเพื่อความเป็นคนเลี้ยงง่ายดูก่อนโคตมีท่านพึงทรงจำไว้โดยส่วนหนึ่งว่านี่ไม่ใช่ธรรมไม่ใช่วินัยไม่ใช่คำสั่งสอนของพระศาสดาดูก่อนโคตมีท่านพึงรู้ธรรมเหล่าใดว่าธรรมเหล่านี้เป็นไปเพื่อคลายกำหนัดไม่เป็นไปเพื่อความกำหนัดเป็นไปเพื่อไม่ประกอบสัตว์ไว้ไม่เป็นไปเพื่อประกอบสัตว์ไว้เป็นไปเพื่อไม่สั่งสมกิเลสไม่เป็นไปเพื่อสั่งสมกิเลสเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มักน้อยไม่เป็นไปเพื่อความเป็นผู้มักมากเป็นไปเพื่อสันโดษไม่เป็นไปเพื่อไม่สันโดษเป็นไปเพื่อความสงัดไม่เป็นไปเพื่อความคลุกคลีด้วยหมู่คณะเป็นไปเพื่อปรารภความเพียรไม่เป็นไปเพื่อความเกียจคร้านเป็นไปเพื่อความเป็นคนเลี้ยงง่ายไม่เป็นไปเพื่อความเป็นคนเลี้ยงยากดูก่อนโคตมีท่านพึงทรงจำไว้โดยส่วนหนึ่งว่านี่เป็นธรรมเป็นวินัยเป็นคำสั่งสอนของพระศาสดาเมื่อจบพระธรรมเทศนานี้พระประชาบดีโคตมีเถรีก็บรรลุพระอรหันต์ด้วยพระโอวาทนี้แล ส่วนเจ้าหญิง500นางผู้เป็นพระชายาของเจ้าศากยะและเจ้าโกริยะฝ่ายละ250นั้นหลังจากที่ได้บวชแล้วเมื่อได้ฟังธรรมจากพระนันทเถระก็บรรลุพระอรหันต์ทั้งหมดทรงแต่งตั้งเป็นเอตทัคคะผู้รู้ราตรีนานภายหลังพระศาสดาประทับนั่งณพระเชตวันวิหารเมื่อทรงสถาปนาพวกภิกษุณีไว้ในตำแหน่งต่างๆตามลำดับจึงทรงสถาปนาพระประชาบดีโคตมีเถรีไว้ในตำแหน่งเอตทัคคะผู้เลิศกว่าภิกษุณีทั้งหลายผู้รู้ราตรีนานมหาประชาบดีโคตมีเถรีปรินิพพานปุพันณสมัยวันหนึ่งสมเด็จพระนางมหาประชาบดีโคตมีเถรีเข้าไปเที่ยวบิณฑบาตในพระนครไผ่สาลีครั้นได้อาหารบิณฑบาตพอประมาณก็กลับมายังภิกขุนูปัสยารามอันเป็นที่อยู่เมื่อกระทำภัตกิจพอเป็นยาปนมัสสำเร็จแล้วจึงเข้าไปยังสถานที่พักผ่อนยับยั้งอยู่ในสมาบัติจนสิ้นสุดการที่อธิษฐานไว้ครั้นออกจากสมาบัติด้วยความชื่นชมโสมนัสปรีดาแล้วจึงหันมาเพ่งพินิจพิจารณาดูอายุสังขารแห่งตนว่าจักยั่งยืนไปอีกนานเท่าใดก็เห็นชนมายุสังขารจะไม่เป็นไปคือจะสิ้นลงในวันนี้เสียแล้วจึงทรงพระดำริว่าถ้ากระไรเราควรจะไปยังพระวิหารในการบัดนี้กราบทูลองค์สมเด็จพระชินสีสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อให้พระองค์ทรงพระอนุญาตการปรินิพพานและเพื่อจะถือโอกาสกราบลาพระมหาเถระกับทั้งเพื่อนสมณพรหมจารีบรรดาที่รักที่ชอบใจกันมานานแล้วก็จะกลับมาปรินิพพานณภิกขุนูปัสยารามอันเป็นที่อยู่แห่งเรานี้จึงจะเป็นการดีขณะที่สมเด็จพระนางเจ้าซึ่งมีคุณใหญ่ตัดสินพระทัยที่จะดับขันธ์เข้าสู่พระนิพพานนี้ก็มีอันให้เกิดมหัศจรรย์ภูมิภาคปฐพีกำหนดหนาได้แน่น 240,000 โยชน์มีน้ำรองมหาปฐพีเป็นที่สุดก็แสดงอาการดุจดังว่าจะไม่มีความอาลัยเกิดกัมปนาทป่วนปั่นหวั่นไหวอยู่ไปมาบรรดาพระภิกษุณีทั้งหลายในภิกขุนูปัสยารามเฉพาะที่ได้บรรลุธรรมวิเศษสำเร็จเป็นพระอรหันต์จำนวน500รูปเมื่อเห็นเหตุอัศจรรย์ดังนั้นต่างพากันเข้าไปหาสมเด็จพระมหาประชาบดีเถรีเจ้าครั้นถึงแล้วจึงซบเศียรเกล้าลงแทบเบื้องบาทมูลองค์พระพุทธมาตุฉาทูลถามถึงความเป็นไปว่าข้าแต่พระแม่เจ้ากระหม่อมฉันทั้งปวงนี้ต่างพากันเข้าที่สงัดหลังจากทำภัตกิจเสร็จแล้วได้ยินเสียงกัมปนาทหวาดหวั่นไหวอันเกิดจากแผ่นพระสุธาจลาจลเป็นมหัศจรรย์เหตุอันนี้เกิดขึ้นด้วยประการใดพระเจ้าข้า สมเด็จพระมหาประชาบดีเถรีเจ้าจึงเล่าถึงมูลเหตุที่เป็นมาแล้วกล่าวโดยสรุปอีกว่าดูก่อนสมพรหมจารีทั้งหลายเรานี้มีความปรารถนาจะเดินทางเข้าไปเฝ้าสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถเจ้าเพื่อให้พระองค์ทรงอนุญาตการปรินิพพานแล้วจะปลงเสียซึ่งชนมายุสังขารเข้าสู่พระนิพพานในวันนี้ก็จะเป็นการดีเพราะเป็นการปรินิพพานล่วงหน้าก่อนแต่การปรินิพพานแห่งองค์สมเด็จพระบรมโลกุตมาจารย์ก่อนแต่การปรินิพพานแห่งองค์พระสาวกทั้งคู่ผู้มีคุณใหญ่ ทั้งแต่ก่อนการปรินิพพานแห่งพระมหาสาวกทั้งหลายมีพระอัญญาโกณฑัญญะพระมหากัสสปะและพระราหุลพุทธิชโนรสเป็นอาทินี้เป็นความปรารถนาของเราที่ตั้งไว้และเราขอลาท่านทั้งหลายไปในการบัดนี้พระภิกษุณีทั้งหลายในที่ประชุมนั้นซึ่งล้วนแต่ทรงคุณวิเศษสำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้วทั้งสิ้นได้ยินว่าพระมหาเถรีเจ้าจักดับขันธ์เข้าสู่พระนิพพานจึงหันหน้ามาปรึกษากันอยู่ครู่หนึ่งแล้วจึงกราบทูลว่าข้าแต่พระแม่เจ้าพระแม่เจ้าปลงใจที่จะดับขันธ์เข้าสู่พระปรินิพพานในวันนี้แล้วไซร้กระหม่อมฉันทั้งหลายก็จะขอบใจดับขันธ์เข้าสู่ปรินิพพานพร้อมกับพระแม่เจ้าในวันนี้บ้างด้วยว่าในกาลก่อนคราวที่องค์สมเด็จพระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระมหากรุณาประทานอนุญาตการบรรพชาเป็นพระภิกษุณีในพระพุทธศาสนานั้นกระหม่อมฉันทั้งหลายก็ได้บรรพชาเป็นพระภิกษุณีพร้อมกับพระแม่เจ้าเมื่อเหล่ากระหม่อมฉันทั้งปวงจะล่วงภพนี้ไปเข้าสู่พระอมฤตมหานฤพานอันอุดมก็สมควรที่จะไปพร้อมกับพระแม่เจ้าจึงจะเป็นการดีดูก่อนเหล่าสัพพรหมจารีอันการที่ท่านทั้งปวงปรารถนาจะเข้าสู่พระนิพพานพร้อมกับเรานั้นเรานี้ไม่มีอะไรที่จะว่ากับท่านทั้งหลายตามแต่ใจท่านทั้งปวงจะพิจารณาเห็นสมควรเถิดสมเด็จพระพุทธมาตุฉามหาเถรีกล่าวเช่นนี้แล้วก็พาพระภิกษุณีอรหันต์ทั้งปวงออกมาจากสำนักที่อยู่เมื่อออกมาถึงซุ้มประตูก็หันกลับไปเพื่อดูภิกขุนูปัสยารามอีกครั้งหนึ่งพร้อมกับอธิษฐานด้วยฤทธิ์กล่าวแก่เทวดาทั้งหลายว่าดูก่อนเทพยดาทั้งหลายท่านทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นเทพบุตรหรือเทพนารีบรรดาที่สิงสถิตอยู่ณที่ภิกขุนูปัสยารามนี้หรือที่ใกล้ๆนี้ก็ตามที ขอเชิญท่านมาทางนี้ขอเชิญท่านพากันชุมนุมที่นี้แล้วจงฟังคำเราคือว่าเราซึ่งมีนามว่ามหาประชาบดีพร้อมกับสมพรหมจารีเพื่อนพระภิกษุณีทั้งปวงนี้จำจะขออำลาท่านทั้งหลายไปก่อนโทสานุโทษอันใดหากจะพึงบังเกิดมีด้วยความไม่ตั้งใจของเราทั้งหลายขอท่านจงอดเสียซึ่งโทสานุโทษนั้นเสียเถิดด้วยว่าเราทั้งปวงจะขอลาท่านเข้าสู่พระนิพพานการเห็นและการอยู่ร่วมกันกับท่านทั้งหลายก็ดีการเห็นและได้อยู่ในภิกขุนูปัสยารามของเราทั้งหลายก็ดีครั้งนี้ก็นับว่าเป็นปัจฉิมครั้งสุดท้ายแล้วไมตรีจิตของพวกท่านที่มีต่อเราทั้งหลายด้วยประการใดๆพวกเราที่ได้อยู่อาศัยในที่นี้ไม่เคยลืมเลือนเลยขอบรรดาท่านผู้เป็นเทพเจ้าทั้งหลายจงค่อยอยู่สบายเป็นสุขเถิดพวกเราเหล่าพระภิกษุณีทั้งหลายขอลาไปแล้วกล่าวคำอำลาเทวดาทั้งปวงด้วยคำชนี้แล้วสมเด็จพระมหาประชาบดีเถรีเจ้าที่จะเข้าสู่พระนิพพานก็พาพระภิกษุณีบริวารค่อยบุตรจรไปตามมรรคาเพื่อจะไปทูลลาสมเด็จพระบรมครูเจ้าซึ่งประทับอยู่ณกุฎาคารศาลาป่ามหาวันใกล้กับพระนครไผ่สาลีเทพบุตรเทพนารีบรรดาที่สิงสถิตอยู่บริเวณภิกขุนูปัสยารามได้สดับวาจาอำลาของพระมหาเถรีเจ้าดังนั้นก็พลันบังเกิดมหันตทุกข์เข้าครอบงำกมลสันดานมิอาจกลั้นความโศกาลัยไว้ได้พากันพิลาปร่ำไห้ออกวาจาว่าดูราชาวเราทั้งหลายดังเราควรสงสารสังเวชใจบัดนี้สมเด็จพระแม่เจ้ามหาประชาบดีคุณใหญ่พร้อมกับพระภิกษุณีเป็นเจ้าจะพากันหนีพวกเราไปเข้าสู่พระนิพพานเสียแล้วต่อแต่นี้ไปเราทั้งหลายจะได้ใครเล่าเป็นที่กราบไหว้บูชา จะได้เห็นได้ยินใครเล่าในโรงธรรมสภาศาลาเราทั้งหลายนี้เป็นผู้มีวาสนาน้อยได้สมัครสโมสรถึงพระผู้มีเจ้าไม่ทันนานก็ให้มีอันเป็นต้องพลัดพรากกันไม่มีวันจะได้เห็นกันอีกโอ้ต่อแต่นี้ไปภิกขุนูปาสยารามก็จะเริดร้างสูญสิ้นซึ่งยินดีจะว่างจากนางภิกษุณีที่มีคุณใหญ่เสียเป็นแน่แท้แล้ว